แอลกอฮอล์ ช่วยล้างแผลสด แต่ถ้าเราใส่แก้ว แล้วยกซด ช่วยล้างแผลใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ลดล้างสต็อกเลยครับ สวยๆยามเช้าเช้าครับ จัดให้พี่ๆน้องๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ อี พี ที่สิบห้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ลดรางสต็อกเลยครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณหลวงพ่อ น่าจะเป็นหลวงพ่อทองสุขครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับ เพชรบุรีครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐครับจังหวัดเพชรบุรีครับ หลังยันครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระกิ่ง พระกิ่งก้นก้นหอยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกัวครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่แปดครับเป็นพระกิ่ง หลังยันตีครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเก่าครับไม่ทราบที่ เนื้อโลหะครับ รายการที่สิบครับเป็นพระกิ่งหลังยันครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระกิ่งเก่าครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เก่าสภาพใช้ครับ นำมาให้ไปเพียงน้องได้แบ่งปันกันเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับวัดโคสิตารามครับ หลังหนุมานเชิญธงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญ พระครูลุ่งวัดท่ากระบือครับ หลังยันครับสองสี่ แปดสี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระ ปก พระปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะครับหลังยันครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระกิ่งครับพระกิ่งนาคปกครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยครับเนื้อเก่าๆเลยครับ แตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ มีเลขยันต์นะครับ ลงอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระกิ่ง น่าจะเป็นหลวงพ่อแพรครับหลังยันครับ ใต้ฐานอุดกิ่งตัวนะครับ ยันตัวนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์อกซื่อครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ สองสี่เจ็ดแปดครับที่ระลึก หล่อโบราณครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อผางครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญรอห้าหลังช้างสามเสียนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาถักเชือกเก่าครับ สวยๆเลยครับ ราคาเบาๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญพระครูพิชิต พัชราจารย์ครับหลวงพ่อทบครับ หลวงพ่อทบจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ หลวงพ่อทบเมืองมะขามหวานครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับหนึกๆนุ่มๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ พระกิ่งวัดบวรครับ ตอกหมายเลขเก้าครับเก้าเก้าเก้าครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งนเรศวรครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยๆเก่าๆเลยครับดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบครับ หลังยันนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดยันนะครับ มีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับใต้ฐาน ห้าหนึ่งครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณหลังยันตีครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ทวีปริสุทโธครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เขียนว่าคูณครับ น่าจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณครับปริสุทโธครับ วัดบ้านไร่ครับจังหวัดนครราชสีมาครับ กิ่งหลวงพ่อคูณครับ กูให้มึงรวยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระกิ่งครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเงินครับวัดดอนยายหอมครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระกิ่งครับ เป็นพระกิ่งมิ่งมงคล มีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเปียกทองคำครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับด้านหลังตอกโค้ดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ หลวงพ่อเพชรเสียนโล้นครับ พิมพ์เสียนโล้นครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งครับ เนื้อสามกษัตริย์ครับ ทองนาคเงินครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับสองร้อยบาททุกองค์ครับ สองร้อยบาท ไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆเลยครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่หนึ่งครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ เหรียญสมเด็จโตครับเหรียญระฆังขวดโตครับสร้างถวายรอห้าครับ เนื้อกระไหลทองครับ หล่อโบราณครับ รายการที่สองครับ เป็นชินราชใบเสมาครับเนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ ออกเนื้อชินเงินเลยครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อกบครับ วัดถ้ำสาลิกาครับ เหรียญสองอาจารย์ครับ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สองเลยครับ พุทธคุณล้นเหลือครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญ เสมาหลวงพ่อกันครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ หลังยันครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์ อุโบสถครับ เปียกทองคำครับ หรือจะเป็นทองคำครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อจงครับ เนื้อโลหะเลยครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ ฟันแทงไม่เข้าครับเมตตามหาอุดครับ แทงแล้วแทงอีกก็ไม่เข้าครับ หลบอยู่ด้านหลังครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับวัดโคสิตารามครับ เปียกทองคำครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับ หลังยันไตรสรณคมครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่ครับวัดเชิงเลนครับ กระไหลทองครับ ด้านหลังจานยันด้วยครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังต่อโคดยันนะครับ ใต้ฐานต่อโคดศาลาครับ หนึ่งห้าครับ พระกิ่งหล่อโบราณหลวงปู่ทิมครับวัดละหารไร่ครับ เปียกทองคำครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ มีสององค์ครับ พระกิ่งหลวงปู่ทิมครับ ต่อโค้ดหมายเลขห้าครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐครับหลังยันครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับสวยๆทุกองค์เลยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระพุทธชินราชเปียกทองคำครับ เนื้อสวยๆเลยครับ เหลืองอลามเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ พระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นเหรียญรอเก้าครับ เปียกทองคำครับ เหรียญลายธงชาติครับ สองพันห้าร้อยสิบแปดครับ ปีพศสวยๆเลยครับ หรือจะเป็นทองคำครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ ด้านข้างอุดกิ่งครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อเอี่ยมครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เนื้อเปียกทองคำเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นพระพุทธชินราชครับ หล่อโบราณครับ ใต้ฐาน ต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เปียกทองคำครับ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ หลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญครับเปียกทองคำครับ ห่วงเชื่อมครับ สวยๆเลยครับ สองสี่หกสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวครับวัดถ้ำกองเพลครับอุดรธานีครับ หลังยันครับปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครับ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลครับ เปียกทองคำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ